สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีจ้าเร็วขอบคุณค่ะสวย
สวยเร็วสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยเร็ว จ้า เอา
ดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำ
ตัก ตักบุญตักบุญ บุญ น้ำมัน จะกันเล่น ตักตักบุญตักบุญ
ให้น้องทานน้ำนะคะ คุณยายออกัสนะคะดูนะคะ
บุญ สูง บนสูงบนสูง ตักบนสูงบนสูงสูง ตักบนสูงบน สูง เออ ตักบนสูงบน ตักบนสูง สูงสูงสูง
คุณยายออกัสไม่แอบดูนะคะนี่นะคะคุณยายของเรานะคะ คุณยายลงน้ำมาแล้วนะคะ เมื่อกี้นะ
สูง
ลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจันเจ้านะคะ
ตักบนตัก บนสาบนสูง ตักบน บนละบน เออตักบนตัก สูง ตักบน อากาศร้อนๆนะครับน้องอาบน้ำครับ
เย็นสบายนะคะ เล่นน้ำสบายเลยนะคะ
ตักบนตัก
เสียดายนะคะ ไม่มีสระน้ำให้น้องนะ ที่นี่บนเขานะคะ ไม่มีสระนะ
บน เออสาเออบนสูง
โอ้โห
สูง
กระเด็นถึงแม่ควานเลยนะน้ำ
เออเออ
เออ เออ
บน
เย็นสบายไหมล่ะ
สูงสูงเออ
<laughs>
ตักบนตัก
เย็นสบาย เย็นสบายนะคะ
ปะ เมื่อไหร่ปะ ย่านน้ำมันเอ้า เห็นดินได้ปะนี่
อาบน้ำเสร็จแล้วก็เล่นโคลนนะคะ อาบเสร็จแล้วก็เล่นโคลนนะคะ <laughs>
เอา
สวัสดีนะคะขอบคุณค่าหน่อยเร็ว
จ้าสวยเร็ว
ขอบคุณค่าสวย สวัสดีค่ะขอบคุณค่าเร็ว
สวยเร็วสวยเร็วจ้าสวย สวยเร็วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย